สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้านะครับ MRT 3 ยอดนะครับ วันนี้ผมจะมาเดินเที่ยวที่คลองโอ่งอ่างนะครับ มาดูบรรยากาศว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ข้ามผ่านปี 2023 มาแล้ว ตรงนี้จะเป็นจุดบริเวณสี่แยกนะครับ สี่แยก3ยอด เดี๋ยวผมจะข้ามถนนไปบริเวณตรงจุดโน้นนะครับ เดี๋ยวไปพบกันตรงบริเวณหน้างานนะครับ ตอนนี้ผมก็ข้ามทางสี่แยกมาแล้วนะครับ มาตรงบริเวณ ตีนสะพานนะครับคลองโอ่งอ่างเดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกัน เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศบนสะพานกันก่อนนะครับ ขณะที่ผมอยู่ตรงนี้ก็เป็นเวลาประมาณสัก6 โมงแล้วล่ะ6 โมงกว่าๆแล้ว ก็เริ่มมีประดับไฟแล้วนะครับ แต่ดูบรรยากาศนี่คนแบบ คนโล่งมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ ดูคนค่อนข้างน้อยครับ ทั้งร้านค้าขายก็น้อย คนมาเดินก็น้อย ก็ดีนะครับทำให้เราเดินสบายแล้วก็ถ่ายรูปกันง่ายๆด้วย จุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันก็คือจุดนี้นะครับ จุดป้ายคลองโอ่งอ่าง เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับ คนค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มีร้านค้าบ้างนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะ พอมีปะปายนะครับ ขายเป็นพวกอาหารแล้วก็มีของใช้ด้วย บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ รูปจิตรกรรมฝาผนังตรงนี้ก็ยังคงอยู่นะฮะ สีสันยังสวยงามอยู่เหมือนเดิม ก็มีร้านค้าวางปะปายนะครับ ยังพอมีสินค้าให้เราช้อปปิ้งได้มากครับ ดูแล้วจะไม่มากเท่าไหร่แต่ก็ พอให้สร้างสีสันอยู่
ทุกสัปดาห์ก็หมายถึงศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ตลอดมันเป็นไปไม่ได้ท่านพูดแบบนี้อย่ามาให้เรามาจัดอีเวนต์ทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์ก็หมายความว่า พ่อแม่ที่รัก
ก็มีคนมาเดินเหมือนกันนะ น้อยดี
พอรถจะเข้าหมดแล้วโครงการก็โต
คือช่วงนี้ยังไม่มีแบบพวกเทศกาลงานอีเวนต์อะไรครับ ตรงนี้เขาก็เลยไม่ได้จัด อะไรที่ใหญ่โตมากๆก็เป็นแบบว่า ให้มาเดินเล่นพักผ่อนกันธรรมดาเอง ซึ่งบรรยากาศนี้ก็ดีครับ เพราะปกติผมมานี่จะเป็นช่วงที่ว่าแบบ คนเยอะเลย เป็นช่วงแต่ละงานนะครับ ยิ่งเทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมานี่แบบ คนอย่างแน่นเลย เดี๋ยวเราจะไปดูบริเวณริมคลองกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขายังมีพายเรือให้อยู่หรือเปล่า เนี่ยครับบรรยากาศก็ดูดีนะ เย็นสบาย เงียบดี คนน้อยดี สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนี่มา น่าจะชอบเลยล่ะ เดี๋ยวจะข้ามไปอีกฝั่งด้านหนึ่งละ ตอนนี้ผมเดินมาถึงตรงบริเวณสะพานภาณุพันธ์นะครับ แล้วเดี๋ยวจะข้ามถนนไปอีก โซนฝั่งหนึ่งว่าเป็นยังไง ก็คาดว่าก็น่าจะคล้ายๆกันนะฮะ ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงบริเวณสะพานภาณุพันธ์นะครับ จะมาชมบรรยากาศของคลองโอ่งอ่างตรงบริเวณโซนด้านนี้นะครับ มองจากข้างบนนี้ก็ มีร้านค้าพอสมควรนะครับ มีมาตั้งร้านค้ากันแล้วก็มีคนเดินบ้างปะปาย เดี๋ยวเราไปชมบริเวณข้างล่างกัน ของโซนตรงฝั่งด้านนี้นะครับ คนค่อนข้างน้อยนะครับ พอมีร้านค้าบ้างนิดหน่อย ร้านนี้เขาจะขายเกี่ยวกับพวกรูปภาพศิลปะนะครับ มีการแสดงดนตรีตรงฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ก็ดีครับ ทำให้สร้างสีสัน เดี๋ยวเราไปดูตรงบริเวณโป๊ะก่อน มีเรือให้พายไหมไม่มีนะครับ ช่วงนี้ ไม่มีเรือให้พายครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกัน ก็จะมีร้านค้านะครับ มีขายพวกเสื้อผ้า บริเวณจุดนี้ยังมีการแสดงให้เราฟังนะครับเป็นดนตรีเพราะๆเดี๋ยวเรามา ยืนชมการแสดงกันดีกว่า ก็ดีนะครับจะมีการแสดงสร้างสีสันตรงนี้อยู่ ก็จะเป็นการแสดงของน้องนักศึกษานะครับ มาร้องเพลงให้เราฟังกัน จุดตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานหันนะครับ เดี๋ยวเราไปชมจุดอื่นต่อครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ว่าขายเกี่ยวกับพวกอาหารนะครับ ก็ยังมีขายอาหารกันอยู่ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณอยู่
เอาลูกมาไว้แบบ เช้าฉันก็แบกออกมาถังแก๊สฉันก็เข็นออกมา
ฝั่งตรงข้ามจะคึกคักหน่อยนะครับยังมีร้านค้าขายอาหารแล้วก็ขายพวกเสื้อผ้า ยังเปิดตามปกติอยู่นะครับร้านค้าตรงฝั่งตรงข้าม ร้านค้าก็ยังเปิดตามปกตินะครับ เพื่อนๆสามารถมาเดินเที่ยวกันได้นะครับ ส่วนต่อตอนนี้ก็จะทะลุไปอีกตรงถนนพาหุรัด จุดตรงนี้มีร้านค้าเยอะนะครับ ขายอาหารขายเสื้อผ้ากันเยอะอยู่ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนกระทั่งสุดทางแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะ วนกลับไปอีก ฝั่งด้านหนึ่งนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดของสะพานบพิตรพิมุขนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีก ฝั่งด้านหนึ่งว่าเป็นยังไง ฝั่งด้านนี้จะขายพวกอาหารกันเยอะนะครับ ก็ยังเปิดกันตามปกติอยู่นะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะด้วย จะมีร้านขายอาหารตามสั่งนะครับ ขายของกินเล่น มีข้าวไข่เจียว
อันนี้หมด อันนี้หมด กุ้งหมด วัน
ตอนนี้ผมก็เดินมาถึงตรงร้านกู่ช่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ
ห้องแอร์ชั้น2นั่งก่อนได้นะคะข้าวมีจริงมีเลยจ้า
ตอนนี้ผมก็เดินมาจนกระทั่งถึงตรงจุดการแสดงเมื่อกี้อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ
เขามาซื้อของอะไรแบบนี้เขาจะแวะมาหาแม่ที่ดีโอประจำอยู่แล้วไงเขาก็จะกลับ
ก็เดี๋ยวบรรยากาศก็ดูแบบว่าสบายๆนะครับ เงียบๆดี คนไม่พลุกพล่านไม่เยอะด้วย สำหรับคนที่ว่าชอบในที่ที่แบบว่าคนน้อยๆถ่ายรูปสบายๆนะครับ เนี่ยครับจุดถ่ายรูปต่างๆเนี่ย เขาก็ยังจัดเอาไว้ให้เราถ่ายรูปกันได้อยู่ รวมทั้งโป๊ะฝั่งตรงข้ามด้วยครับ แต่ก่อนนี้จะมีเป็นเรือ ให้พายกัน ตอนนี้ก็ไม่มีเรือให้พายนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปกันได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาจนกระทั่งถึงสะพาน ภาณุพันธ์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะข้ามไปดูไอ้ตรงฝั่งด้านนี้ด้วย ตอนนี้ก็มาถึงตรงบริเวณภาณุพันธ์แล้วนะครับ ก็มาชมลายจิตรกรรมฝาผนังกัน รูปพวกนี้ก็ยังคงอยู่นะ เขาก็ยังแบบว่าไม่ได้ลบทิ้งนะ เอาไว้ให้ มาเดินชมกัน บรรยากาศสบายๆครับเย็นๆ จุดตรงนี้นี่คนแบบว่าน้อยมากเลย แทบไม่มีคนเลย มาเดินถ่ายรูปกันสบายนะครับ จุดนี้ เงียบดีจัง ฝั่งตรงข้ามก็เงียบนะครับ แต่ก็มีคนมาเดินนะ น่าจะมีคนมาเดินถ่ายรูปกันเลย สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปนี่มาช่วงนี้ก็เหมาะเลยอะ ไม่มีคนเลยถ่ายรูปสวยๆได้สบายเลย ตอนนี้อากาศก็เย็นสบายด้วย จุดตรงนี้รูปสวยมากเลย นี่ครับถ่ายรูปสบายเลยอ่ะ ไม่มีคนเลย อากาศเย็นสบายดี
นี่มันอยู่หน้ากับมันลิงเนี่ย ทำหน้าลิงไม่ได้ป่ะ ทำหน้าลิงเหรอทำหน้าลิงอ่ะ เออลิงน่ารักดี เออ
ตอนนี้ผมก็เดินมาจนถึงจนตอกตรงนี้นะครับ ตอกตรงนี้สมัยก่อนนี้คนจะแบบว่า ถ่ายรูปกันเยอะมากเลย เขาจะแบบว่า ติดไฟแล้วให้มันเป็นแบบว่าเหมือนเรืองแสงในตอนกลางคืนนะ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้ประดับไฟแล้วนะ เขาไม่ได้เปิดไฟเลยมันก็เลยมืดละ แต่ภาพลายจิตรกรรมฝาผนังก็ยังอยู่นะครับ เป็นสีน้ำมันเนาะ ก็ยังอยู่นะภาพ แต่ว่ามันจะไม่เรืองแสงเหมือนทุกครั้งละ เพราะทุกครั้งเขาจะเปิดไฟให้อะ ตอนนี้เขาไม่ได้เปิดไฟอะ มันก็เลยดูมืดๆไปเลย และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศของคลองโอ่งอ่างนะครับ ในช่วงเวลา ประมาณ หลังจากปีใหม่ บรรยากาศก็จะดูเงียบๆนะครับ เพราะว่ายังไม่มีเทศกาลอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเทศกาลอะไรเขาก็จะมาจัดตรงนี้คนก็จะเยอะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะครับ เขายังเปิดตามปกติอยู่เลย มาถ่ายรูปนะครับ มาเดินเล่นได้ และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดของคลองโอ่งอ่าง ขอขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ